เบิ่งเมียผู้ขาดูพี่น้อง สะโพนแล้วเป็นหน่วยรวดมื้อนี้ ป๊อด คนหยังมาดูมามัน พุ่น เอิดนี่ว่าสิโอ่งแดงมาลงนี่ สามหน่วย <coughs> สะโพนแล้วเป็นหน่วยเนาะมื้อนี้เนาะ คนผู้เดียวไหม
ย่านนั้นใส่ตากล้อง
<laughs> ทางพุ่นกำลังปรับคูว่าสิปลูกผักหวานว่าซั่นเด้ สิเป็นผักหวาน นี่สิเป็นผักขม บ่ผักหวานกับผักกะเดาละติสิมาลง เฮ็ดคูไว้ก่อน ที่ประมาณสามงานกว่าๆนี่ล่ะ <coughs> บ่ทันได้หยังอยู่มื้อนี้ ถ่ายแต่รูป ถ่ายแต่วิดีโอ นี่บ่ทันได้หยังอยู่มื้อนี้